สวัสดีค่ะ
จ้า
พบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณแม่แช่มชมชื่น คุณแม่คำพันธุ์ ตุลากันค่ะ มื้อเที่ยงวันนี้นะคะ ก็คือต้มจืดกระดูกซี่โครงหมูใส่ฟักนะคะ อาหารเพื่อสุขภาพแล้วก็จะมีกระดูกซี่โครงหมูทอด กระเทียมพริกไทยค่ะ ให้แม่สดร้อนๆ เพิ่งออกมาจากเตาค่ะ ก็อาจจะร้อนนิดนึง สดร้อนๆนะแม่เนาะ อาจจะร้อนนะแม่นะ ฟักยังกินไม่ได้นะคะ โอเค <laughs> ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ คุณแม่แช่มชมชื่น คุณแม่คำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง แม่ค่ะเรียก FC กินข้าวด้วยค่ะ
จ้า
มาเด้อ FC เอ้ย
มาเด้อกินข้าว FC เอ้ย กินข้าวนำคุณยายเนี่ย
<laughs> เออ ดีมากเลยค่ะแม่ค่ะ
มามา
กินข้าวกับหยัง
ต้มจืด
คุณแม่คำพันธุ์
ทอด กระดูกหมู
ซี่โครงจมูกโด่งๆใช่ไหม
จมูกโด่งๆซี่โครงผู้ใด
<laughs> นาน <laughs> แม่ร้องเพลงเล่นนะคะมาเด้อค่ะพี่น้อง
มามา
กินข้าวกินข้าวกับคุณแม่ น่าจะเย็นแล้วค่ะ คุณแม่ค่ะ สดร้อนๆเลยแม่จะได้ แซ่บเนาะแม่เนาะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ แม่ค่ะกินตามสบายเลยค่ะ อร่อยไหมคะแม่ซดน้ำเมื่อตะกี้อร่อยไหมคะ
มันยังมีจากโตนึงหลายแท้
เออ แม่มากินข้าวก่อนจ้ะแม่ก็ไปดูแมวอีกแล้ว เออ แม่อร่อยไหมคะซดน้ำแล้วอร่อยไหม
อร่อยมาสดน้ำยาย
ซด โอเคค่ะ กินเลยแม่คะกินเลยค่ะ กุมพันก็ คุณครูคุณสำริดตุลากันก็มาส่งครูพันธ์ที่บ้าน ไปส่งพ่อที่โรงพยาบาลแล้วก็มาส่งครูพันธ์ที่บ้านมาเฝ้าคุณแม่ คุณแม่อยู่คนเดียวค่ะ แล้วก็ตอนนี้คุณครูฤทธิ์ก็ ไปรับ คุณพ่อ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม พบกันคลิปหน้านะคะ แม่ขาแม่ขาสวัสดี FC ก่อน สวัสดีค่ะ
จ้า
แม่สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ